สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจทุกๆเรื่องราว ความรักความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆนะคะ ส่งและส่องพลังงานดีๆ ให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิม รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวันนะคะ โอเคค่ะ ชาวธาตุน้ำความรักครึ่งนะคะ ครึ่งหลังเดือนเมษายน สิบหกถึงสามสิบ เมษายนนี้เรามาดูซิว่าความรักชาวธาตุดิน ขออภัยค่ะ พลังงานความรักชาวธาตุน้ำนะคะ เป็นอย่างไร เรามาดูซิ จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวธาตุน้ำบ้างคะ ขอพลังงานความรักชาวธาตุน้ำค่ะ เก้าไม้เท้า ว้าว สวยงามนะคะ สองไม้เท้าค่ะ ว้าว สี่ไม้เท้า Passion สวยงามมากๆเลย Protection อืม ชาวธาตุน้ำนะคะ มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ดูสิ เป็นสี่ไม้เท้า สองไม้เท้านะคะ คุณผ่านอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมาย คุณรู้ไหมว่าประสบการณ์ที่ผ่านมามันมีค่าและมันสวยงามมากๆเลยนะคะ มันจะปกป้องความรู้สึก ปกป้องจิตวิญญาณของคุณให้เข้มแข็งให้หนักแน่น สามารถ handle หรือว่า control หรือว่าแก้ไขปัญหาสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ ด้วยประสบการณ์ด้วยความกล้าหาญด้วยความเด็ดเดี่ยวเข้มแข็งเข้มแข็งและก็หนักแน่นของชาวธาตุน้ำนะคะ เป็นคนที่หันหลังตัดสินใจอะไรได้ดีถึงแม้จะเป็นคนที่รู้สึกว่าคิดมากคิดเยอะนะคะ เซนซิทีฟนะคะ ก็ตาม แต่คุณจะเจอคู่ชีวิตอย่างแน่นอนค่ะนะคะ Guidance Angel Message ออกมาบอกว่าคุณจะเจอคู่ชีวิตของคุณที่มีอนาคตร่วมกัน การวางแผนแพลนในเรื่องของอนาคตร่วมกัน การได้มีเรื่องราวดีๆ การขยับสถานะความสัมพันธ์ หรือว่าการได้แต่งงานสร้างครอบครัว Celebrations นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการที่มีเรื่องราวดีๆในอนาคตที่จะเกิดขึ้น ใครสักคนในที่นี้อาจจะได้มีการพบเจอคู่ชีวิตของคุณนะคะ พบเจอกับใครเข้ามาขอนัดเดทนะคะ ในความสัมพันธ์ และก็ จะมีเรื่องราวดีๆแห่งความสุขเกิดขึ้น ขอชาวธาตุน้ำ ว้าว ชาวธาตุน้ำจะได้พบเจอกับคนทางไกล คนต่างชาติต่างภาษา คุณอาจจะได้พบกับ คนที่เขา ผ่านบาดแผลมานะคะ เหมือนดังกับคุณเช่นกัน ชาวธาตุน้ำค่ะ เป็นเก้าดาบ นะคะ Devil Chariot แล้วก็สี่ดาบ The Magician นะคะ คุณจะได้ ชาวธาตุน้ำมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเหมือนกันที่ ที่จะเจอความรักที่มีความสุขนะคะ ตลอด แต่คือต้องมีเรื่องของของการเจออุปสรรคปัญหาต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระยะทางทางไกลหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ หรือว่าความหลงไหลเสน่ห์ของคนทั้งคู่ที่แบบว่า ทำให้รู้สึกว่า ต้องจดจ่อกับความรู้สึกของตัวเองและโฟกัสกับความรู้สึกของตัวเองให้มากๆ เพราะยิ่งเรารู้สึกว่าคู่ของเราอยู่ไกลกันนะคะ และก็มีมีความรู้สึกชื่นชอบแล้วก็หลงไหลเสน่ห์กันมาก มันจะทำให้เราไม่ได้โฟกัสในเรื่องของอย่างอื่นนะคะ ทำให้รู้สึกว่าใจมันจดจ่อกับคนคนนั้น ไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวและคู่รักระหว่างคุณกับเขานะคะ คุณอาจจะผ่านประสบการณ์เรื่องราวความรักที่เจ็บปวดมาเหมือนกัน และคนคนนั้นก็ผ่านประสบการณ์เรื่องราวความรักที่เจ็บปวดมาเหมือนกันเช่นกัน ต่างคนต่างมีความรู้สึกคิดเยอะนะคะ คิดมากแล้วก็ลังเลขึ้น มีการถอยห่างและการนิ่งนิ่งห่างเกิดขึ้นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งของวันแล้วก็เวลานะคะ คุณจะได้เข้ามาได้พบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะคนคนนี้จะเป็นคนที่ต่อสู้กับชีวิตแล้วก็ลุยกับชีวิตมากๆ คุณจะพบเจอชายหนุ่มนะคะ ที่เขามีความกระตือรือร้น แอคทีฟลุยจีบเข้าหาคุณโดยที่ไม่กลัวสิ่งใดนะคะ The Chariot เป็นคนทางไกล คนแดนไกล และเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถเก่งฉลาดมีไหวพริบปฏิภาณที่ดีนะคะ รู้ว่าความสัมพันธ์ที่ดีควรจะจะต้องทำยังไง มีทริคในการเข้าหา มีทริคในการดูใจคุยกับเราพูดคุยในเรื่องของความสัมพันธ์กันด้วย และเขาคนนี้เป็นคนคิดมากคิดเยอะเช่นกันกับคุณนะคะ และก็เป็นอะไรที่เหมือนมีความรู้สึกว่าจะต้องแบบ ใช้เวลาแล้วก็อด อดใจรอแล้วก็ใจเย็นกับกับความสัมพันธ์แล้วก็เขาคนนี้เช่นกันนะคะ เหมือนกับว่าคุณจะเจอคู่ชีวิตที่อยู่ไกลจากคุณ คู่ชีวิตที่มีความแตกต่างจากคุณนะคะ ไม่ว่ายังไงคุณอาจจะรอข่าว จากคนแดนไกลทางไกลอยู่ก็ได้นะตอนนี้ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้รับข่าว จากคนแดนไกลที่อยากที่จะเข้ามาหาคุณ อยากเดินทางมาพบเจอ อยากเข้ามาจีบคุณ แล้วก็รอคอยคุณอย่างใจเย็นมากๆ รอคอยคุณอย่างมีความจดจ่อมากๆ แต่ก็ต้องแบบสงบนิ่งไว้ก่อนนะคะ ความเสน่หาความต้องการอยากเจอ มันมันเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ด้วยความจดจ่อความมุ่งมั่น เราก็ต้องใช้แบบจังหวะแล้วก็ช่วงเวลาที่ดี เพื่อที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปทางที่ดีนะคะ มัน มันมาเจอในวันที่ใช่แล้วก็ลงตัวจริงๆนะคะ The Magician ใครบางคนในที่นี้อาจจะรู้สึกว่า รอคอยนะคะ ว้าว เด็กถือถ้วยนะคะ คุณอาจจะได้พบเจอคนที่เขาแต่งตัวทันสมัย อายุไล่เลี่ยกันกับคุณก็ได้ ถ้าอายุมากกว่าก็จะเป็นคนที่ยังคงแต่งตัวทันสมัย friendly ดูดี มีเสน่ห์ดูดี คนคนนี้นะคะ บอกเลยว่า ไม่กลัวสิ่งใด จะทำอะไรมีแผนการนะคะ มีการ ระวังหลัง ดูด้วย คือเขาเป็นคนฉลาดมีไหวพริบปฏิภาณที่ดี ถ้าคุณเจอต่างชาติแล้วก็เขามีทริคในการลองใจคุณด้วยแน่นอนนะคะ ยิ่งทางไกลยิ่งต่างชาติมีการลองใจกันอย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็ ดูดีๆด้วยนะคะว่าสแกมเมอร์หรือเปล่าเนาะนะคะ ก็ขอให้เป็นอะไรที่ค่อยเป็นค่อยไปในเรื่องความสัมพันธ์ไม่ต้องรีบนะคะ คุณได้จะได้พบเจอกับคนที่เขาแบบ ฉลาดเฉลียวรู้ว่าความสัมพันธ์ที่ดีควรจะเป็นไปยังไงนะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ เดี๋ยวมาขอ Romance Angels ไพ่แห่งความรัก พลังงานความรักของ แต่เชื่อว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาที่คุณเจอนะคะ ความเจ็บปวดเสียใจอะไรต่างๆ บทเรียนต่างๆ มันจะสอนให้เราได้รู้ทันนะคะ กลเกมใครที่จะเข้ามาหาเรานะคะ แล้วก็รู้ทัน คนที่เขาจะคิดดีกับเราหรือว่าคนนี้เขามีเล่ห์เหลี่ยมกับเรานะคะ คุณจะคุณจะรู้ได้ด้วยความรู้สึกแล้วก็ประสบการณ์ที่ผ่านมา เพราะฉะนั้น ชาวธาตุน้ำคุณจะได้มีคู่ชีวิตและจะได้แต่งงานอย่างแน่นอนค่ะ แต่จะเป็นคนทางไกลแดนไกลอย่างที่บอกนะ เพราะฉะนั้นค่อยๆดูค่ะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะว่ามันมีเรื่องของการ เอ่อ เสน่หากันเกิดขึ้น หวงแหนกันเกิดขึ้น ความนิ่ง ความห่างไกล แล้วก็ความ ความเป็นแบบ เขาเป็นคนที่มีความรู้ มีความสามารถเก่งฉลาดนะ อย่างที่บอกไปอะค่ะ มีทริคอะไรนู่นนี่นั่น เพราะฉะนั้นค่อยๆดู ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป Keep an open mind นะคะ คนกล่อง เอ่อ ชาวธาตุน้ำ เพราะว่าโซเมทของคุณน่ะ เป็นคนที่แตกต่างจากคุณออกไปอย่างแน่นอน และเป็นคนที่แตกต่างจากประสบการณ์ที่คุณได้พบเจอกับเขามานะคะ คุณจะ รู้สึกว่าคนนี้แปลกแล้วก็แตกต่างจากคนอื่น และความแตกต่างของเขา เขาจะทำให้คุณได้เรียนรู้ประสบการณ์สิ่งใหม่ๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ เพราะว่าขึ้นเป็น The Chariot เขาจีบคุณอย่างลุยแน่นอนค่ะ แล้วก็ True Love This is the romance of a lifetime นะคะ จงเชื่อมั่นว่า ถ้าเราเปิดใจที่จะเรียนรู้กับใครที่เข้ามาในชีวิตของเรา แล้วก็คุณจะได้พบ ช่วงแห่งความรักความโรแมนติก มากๆเลย แล้วก็ไม่มีที่สิ้นสุดด้วย True Love ของคุณ ชาวธาตุน้ำคุณได้เจอรักแท้นะ แต่เป็นรักแท้ที่อยู่แดนไกลทางไกล แล้วก็เจอในเรื่องของการต้องอดทนต่ออุปสรรคนะคะ ความต้องการของคนทั้งสองคน ความคิดถึงความเสน่หา แรงดึงดูดระหว่างคุณกับเขา แต่ก็ต้องอดใจและนิ่งและก็ใจเย็นเข้าไว้ เพราะว่าสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างมันต้องเป็นไปตามช่วงจังหวะชีวิตนะคะ คุณจะได้เจอคู่ชีวิตจะได้แต่งงานสร้างครอบครัวนะคะ True Love ขึ้นเลยเนาะ เพราะฉะนั้นค่อยๆดูค่ะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป Keep an open mind แล้วก็ stay optimistic about your love life นะคะ ใครที่รู้สึกว่า ไม่มีพลังใจนะคะ ในการที่จะ รู้สึกว่ารอความรักแต่มันหมดไฟ ขอให้ love yourself first รักตัวเองก่อนแล้วก็ respect นะคะ เพราะว่าสิ่งสิ่งนี้มันจะดึงดูดนะคะ ความรักความโรแมนติกที่เป็นเคมีที่เข้ากันกับเราเข้ามานะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่า อู้ wedding ค่ะนะคะ wedding คุณจะได้แต่งงานกับ True Love แล้วก็รักแท้ของคุณนะคะ make the effort นะ มันคุ้มค่ากับการรอคอยมากๆ แล้วมันจะเป็นรักที่ยอดเยี่ยมจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้น มันคือทุกทุกสิ่งทุกอย่างในความในความรักหรือมันว่าหรือว่าในชีวิตความรักของเราอะค่ะ มันคือสถานการณ์ที่มันจะต้องเดินต่อไป และมันจะเป็นสถานการณ์ที่จะไปถึงขั้นแต่งงานสร้างครอบครัวได้ เห็นไหมคะ สี่ไม้เท้าขึ้น wedding ก็ขึ้นนะคะ กับ พลังงานนะคะ ของชาวธาตุน้ำ เจออุปสรรค เจอความห่างไกลที่เข้ามาแต่สุดท้ายแล้วคุณก็จะมีความสุข เป็นรักที่ดีแล้วก็ยอดเยี่ยมมากๆนะคะ ขออีกสักหนึ่งใบนะคะ มันคุ้มค่ากับการรอคอยค่ะ ความห่างไกลมันทรมานเหลือเกิน Very soon นะคะ จงเคลียร์นะคะ เคลียร์ energy อะไรที่ที่ต้องการนะคะ เข้ามาหาคุณเดี๋ยวนี้เร็วๆ แล้วก็ตอนนี้เลย เพราะนั่นคือมันจะทำให้คุณได้ดึงดูดนะคะ กับสิ่งที่คุณต้องการเข้ามาเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นครึ่งหลังของชาวธาตุน้ำนะคะ สิบหกถึงสามสิบ เมษายนนี้ อะไรที่มารู้สึกว่า ทรงๆ นิ่งๆ รอคอยนะคะ ทรมานปล่อยไปก่อนนะคะ คุณจะได้ได้รับข่าวคราวจากคนทางไกลคนแดนไกลของคุณ แต่ไม่ต้องกลัวเลย สิ่งที่ผ่านมาจะทำให้คุณได้แต่งงานสร้างครอบครัวได้เจอคู่ชีวิตอย่างแน่นอนค่ะ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเดินหน้าต่อไปตาม ช่วงจังหวะของชีวิตเรานะคะ ชาวธาตุน้ำ ขอให้สู้กับอุปสรรคกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น เพราะมันคุ้มค่ากับการรอคอยว่าคุณจะได้แต่งงานกับรักแท้ของคุณ Keep an Open Mind นะคะ เพราะว่ารักแท้จะทำให้คุณได้เข้าใจความสัมพันธ์เป็นผู้ใหญ่ขึ้น นิ่ง แล้วก็มีความสุขในตัวเองมากขึ้น รักตัวเองก่อน นั่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ขอบคุณมากสำหรับชาวธาตุน้ำทุกคนขอให้ อดทนกับสิ่งที่เข้ามาเป็นอุปสรรคลบๆของเรานะคะ แล้วก็เปิดใจเรียนรู้กับใครสักคนนี้ที่จะเข้ามาหาเรา คู่เราอาจจะมีท้ายที่แตกต่างจากจากเราออกไป จากประสบการณ์ที่เราเจอ แต่เขาจะมาสอนประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นเปิดใจค่อยๆเรียนรู้ค่อยเป็นค่อยไป step by step นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ